เทียนในภาควันให้ลูกให้เต้าเนาะ เออเอาดิเจ้าเจ้าสาวมาดิเอาเจ้าสาวเจ้าสาว
โดยเนาะ มื้อนี้ก็มาเปิดภาพอยู่ในงานแต่งอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนสี่เป็นช่วงที่ว่า มีการมีงานเนาะพี่น้องเลย โดยมื้อนี้สาวไลก็มาเปิดในงานแต่ง มื้อที่สองว่าซั่นพี่น้องเลยมื้อวานนี่ไปงานแต่งลานสาวว่าเตียงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มางานแต่งอีกคู่หนึงว่าซั่นพี่น้องก็เป็นหมู่คู่หรือว่า คนใกล้คนเคียงหรือว่าคนรู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะ โดยตอนนี้เพิ่นกำลังรอหมอสูตรว่าซั่นพี่น้องเลย เพราะว่างานดองงานแต่งอ่ะมันก็อยากมีพร้อมกันหลายเฮือนเนาะพี่น้องเนาะหมอสูตรว่ามีหน่อยคนว่าซั่นพี่น้องเลย โดย เอาก็ก่อนจะเข้าไปทักทายทั้งเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเพิ่นกะกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนหมดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดย มาเจอกันทั้งสาวไร่มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านโคกใหญ่คือเก่าพี่น้องเลยมางานแต่งเนาะ ทางเจ้าสาวเพิ่นก็มีคู่มีคิงเพิ่นที่เรียบร้อยว่าซั่นพี่น้องเลย เนาะเพิ่นก็ได้สละโสดแล้วว่าซั่นพี่น้อง โดย อันนี้ก็เป็นสามสาวเพิ่นพี่น้องเมื่อวานนี่เจอกันอยู่ในงานแต่งลานสาวว่าเตียง มื้อนี้มาเจอกันอยู่ในนี่ว่าซั่นพี่น้องเลย โดย <laughs> สามสาวสำบายดีเด้อ โดย <laughs> จ้าเมื่อวานนี่ก็เจอกันมื้อนี้เจอกันอีกแล้วเนาะ ใช่คือมาอันตรงกันแท้เนาะพี่น้องเลย หากนมาบ่ล่ะ หากน มาโดนแล้วโอ้โดย อืม มีคนสนใจได้ลงเมื่อวานนี่ มีคนสนใจหลายเมื่อวาน <laughs> โดยเอาเนาะ โดยแม่อาขอบใจเด้อว่าสันเนาะพี่น้องเลยป้าเดี๋ยวสิข่าวไปเบิ่งทั้งเจ้าสาวเพิ่นก่อนพี่น้องตอนนี้หมอสูตรเริ่มมาแล้วว่าสันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าแขกคนก็มาร่วมงานหลาย เพิ่นก็งานได้เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยมีตู้น้ำเนาะมีเครื่องเสียงน้ำว่าสันพี่น้องม่วนคักเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศในงานแต่งว่าสันพี่น้องเลย โดยอันพายนั่งทั้งนี้คือสิเป็นพายทั้งผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ โดยเพิ่นก็มากันหลายคน ทางเจ้าบ่าวเพิ่นก็เดินทางมาไกลว่าสันพี่น้องเลย <laughs> โดยอาจังใดเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างในก็เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่านใบน้ำตาลหรือว่าใบบันทึกพี่น้องเอ้ยหรือว่าใบสำมะโนครัวเนาะ เฮ้ยบ่แม่น ใบทะเบียนสมรสพี่น้องเอ้ย โดยทางพ่อบ้านเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวสบายดีเด้อ สบายดี เลยพระเอกกับนางเอก สละโสดแล้วเนาะ โดยเพิ่นสละโสดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นพ่อมีครูมีคิงพ่อสั่งพ่อหาว่าซั่นเนาะ เอ้ยทางหมอสูตรเพิ่นก็หากนมา เนาะ
ฮัลโหล
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเริ่มเข้าวิธีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหล
เจ้าบ่าวคือมีพวงมาลัยเฮ้ย เจ้าสาวคือบ่มีพวงมาลัยอะ ฮะ บ่โอ้โดยโดย คือบ่ข้อกับเจ้าสาวแน่เห็นว่ากัน
ก ท่านท่านก็ถือว่าแล้วท่าน แต่แต่จะตังแล้วก็ชุดแล้วก็โชว์ผู้ท่านบ่พ่อก็ได้เนาะ เออจังสันทางเจ้าภาพ
เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ทางเพิ่นกำลังนับ อ่า ขลองสินสอดเจ้าสาวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทางฝ่ายชายมามอบขลองสินสอดให้ทางฝ่ายหญิงเนาะ ป้าบ่ฮู้ว่าเท่าใดเด้พี่น้องเอ้ยทางขลองว่าเจ้าสาวเฮาว่าซั่น โดย เพิ่นก็นับเนาะ ถือว่าครบเนาะพ่อครบอยู่บ่ นับก็บ่ให้ได้ยินเนาะบ่ฮู้ครบบ่ครบบ่จักเนาะ บ่ <laughs> โดยโดยเออ แบบบ่ได้นับหลังนะแบบ อ่านอ่านอ่านวิวปากนะเนาะ แม่นแบบกระซิบเลยนี่เนาะ เออ เขาว่าเดือกระเชือกไม่หั่นเขาว่าพ่อกระเชือกไม่หั่นนะนี่เนาะทางพ่ออ่านพายจ้ะ <laughs> โดย โดยแล้วงานน่ะสรุปสรุปกันไหมว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้เป็นฝ้ายทั้งผู้ชายมามอบขลองสินสอด หรือว่าปรุงเบิดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย มีคำนำบ่ คำคำจักบาท บ่อ๋ออาจสิบ่ฮู้เนาะ
แต่ขันหากระซ่าแท้ ขันหากระเดียวนึงกัน
<laughs> ดอคันห้าบ่ โดย มีคันห้าบ่ได้มีคันแปดนำบ่มาสุด มีแต่คันห้าเนาะ อ๋อ
สินสอดจะได้ทางนี้นะ คำจักบาทเด้จะเป็นบาทหนึ่งเลยเนาะ เฒ่าแก่ในวง สินสอด
แกะบางยุแกะบางยุจะว่าเป็นของปลอมมาจัก
เอาพอดีกะ ขอเจ้าเจ้าลามในเรื่องอะไรเด้อเอ่อมาใจเทียนให้อาจารย์เจ้าสาวในภาควัน
อืม
เออบ้านบ้านนี้แหละก็ชี้เฮ็ดเองดอก เออเจ้าอ่า เจ้าลามนครใดเนาะเออลามชีวิไวเนาะ
อ่าเบิ่งหาเบิ่งในในบ้าน
เออก็จะได้มาใจ อาเทียนในภาควันให้ลูกให้เต้าเนาะ
โอ้ คักแท้เนาะ
อาได้รับต่อไปกับผู้ขาเองเนาะหมอพรก็จะได้มอบภาควัน
เลย จักบาทบาทหนึ่งบ่ บาทหนึ่งบ่แม่
เออเจ้าบ่าวปินหนาไว้ทางนี้เด้อ
แม่นบ่แม่บาทหนึ่งบ่
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
บาทหนึ่งเนาะ
อาจารย์สันบดีเป็นเมืองงามยามดีมีเข่ามีแก
ขะดองได้จ้ะแม่ ขะลองเท่าไรขะลองเพิ่นว่าปง
เออพ่อแม่และลูกตามาปลูกฝังจำแตง
สามสิบสามสิบล้านกับคำบาทหนึ่ง โอ
ให้เป็น้คู่หัวผัวเมีย เออตั้งแต่นี้ต่อไปให้เจ้าเป็นคู่กันคือดวงนกทัวเป็นผัวเมียกันคือดังนกเอี้ยง ให้เจ้าเทียมมันเมื่อดังเสาเสมน ให้เจ้าเป็นผัวแก้วเมียทิพย์อย่าได้เป็นพ่อเพศเมียม่าน ให้เจ้าว่าผันกันดังเชื่อเฮือมาเผื่อกันเสมอดังเสือกสร้าง บ่อยห่างตั้งย่ามใจยตุภวัง เออชัยยามังคลังให้ขึ้นเกินกว่านี้ด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
คำใส่เลยเนาะเนี่ย
เอ่อคำมันที่ครับ
คำเลยเนาะ
เอาสวมคำนะต่างหากบ่หรือว่าตัวคำตัวที่อันนี้ที่สวมนะตัวที่เอามาให้กันนี่บ่ อ๋อ แม่เพิ่นมอบแล้วเพิ่นสวมเลยสิบ่
ไอ้ที่ว่าหมอซื้ออะไรก็ลามเนาะลามซื้อวิไหวก็ตัวได้หนึ่งกับหมอซื้อ้
โดย โอ
เออลามซื้อวิไหวใต้เทียนในภาควันเนาะเออกรุณาไขจุกเข่าในเด้อบริเด้อ
อืม
อาจารย์สันกาต่อไปก็เช่นในกับสุพิธีในการหมอพร เอ่อถ้าพิพาทประการใดก็ขอกับประธานอภัยทั้งแก้วดอกสองสันเนาะ เออกะสีเสียงกะสีโบโมดไปละกะอิงตามคำเสนอและกะสนองให้เนาะ
บัดนี้เจ้าสาวได้ของแท้เลยบัดนี้เจ้าว่ากันไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วัตถุมิเขเตภมะจะยันโต เทวาทาลามิยะคากันทัปนาคาเตชันตาชันติเกยังบุลวัจนังสาธโอเมสุนันตุ โสนันโตพ้นตุเมเทวาดุลาเทพยาดาเจ้าทั้งหลายอันอยู่บนสวรรค์ จันตามมาพบอกจันในลูกพระพุ่มที่พกจันอยู่บนยอดเขาและหวยในวิมานอากาศตนอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นตนอยู่ในกงเขตประเทศเมืองไทย ตนอยู่ในหมู่บ้านตนอยู่ในพงไผ่และป่าไม้ตนอยู่ตามเฮือนจ้าและไห่นา ตนสถิตอยู่ แม่น้ำและพังมาสมุทรขออัญเชิญพญาเวสสุวรรณ ผู้เป็นราชาของยักษ์พ้นพันและพญานาคทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกล เมื่อได้ยินเสียงผู้ข้าอัญเชิญนี้แล้วขอจงเสด็จลงมาให้พรแก่ลูกหลานเสือว่าเท้าเล และนางดวงศรีกำลังอาบาชีสู่ขวัญในมือนี้วันนี้ขอให้เขานั้นอยู่สวัสดี มีใจทุกที่พาลาติกานั้นก็กาเทิน เจเจเตเทปะปอนบ่โอนแดนวิเศษอากินเนกติโสชัยยตุภวังชัยมังคลังจะโตโลมังมาโสขังพลังอาวหาวิโวชัยยมหามงคลวันนี้เป็นวันดีเดือนนี้ แม่นเดือนสี่ขึ้นสิบเอ็ดคำวันอาทิตย์เป็นเมื่อดิถีหมดกระโศกตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วใส่ลายมีทั้งไผ่พุกแหวนเวนใจก้อยบัดน้อยเสยสังวาน อาหารไหลเรือมาสัพพะภาคปกแห่งทุกอันมีทั้งผู้พานและมากี่ภาวังเอ ดาวลามาลาหอมหัวเงากำลังนางนี้เป็นเก่า ปรากฏเขาเป็นปีรำเลิศจิตใจใจยโสประกอบเบิกเป็นนิ่งเงียบขวัญตามกระบวนบูหานแจงไว้ ขันดอกไม้ยกขึ้นเคียงตาขันจงมาลุงตาเจ้าโคโทษกาไว้เงินขาวลูกสาวโก เอินขาดราคาหลายลูกสาวกายเป็นขาดราคามาก็อยากแห้งดีผมเป็นดีพ่อแม่ทั้งเก่าแก่
ถ่ายทางผู้ชายพี่น้อง โอ้ยตอนนี้ทางหมอเพิ่นก็สูตรเนาะ
และตายายพ่อช่วยห้ำปีไม่ผ้าห้องห้ำเดือนสามผมบ่งามมาอยู่คอยนางป่าบวงบ่ยากเป็นสองคอเป็นสองหักนี้
ทางพระวาดเพิ่นก็ เขียนใบบันทึกหรือว่ามอบ ค่ารองสินสอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมค้ำพี่น้องเอ้ย
โลกเกี่ยวกิ่งน้ำประสงค์ทุกวงศาเบื้องโคแล้วทุกแห่งผลเป็นพันกมับโลกแก้ว
โดยเพิ่นก็มอบเป็นที่เรียบร้อยอ๋อโดย
โอนแม่นแล้วจึงยอมามีทางมากมะพร้าวหอมรวงเงาเครื่องงามเจ้าเรือลายตาน้อยพ่อแม่
ว้า ว เรามอบขลองลาก็จะเจ็บเอวพี่น้อง เนาะ
เท้าแก่พร้อมสว่างนุ่งห้างมาช่วยย่อผักขวัญเบื้องหัวเจ้าอยู่ดีลายมาช่วยย่อผักขวัญเบื้องชายเจ้าอยู่ดีเลียนเลียนนั่งทั้งถึงบัดนี้คอยอยากเชิญเอาขวัญผัวมาเทียมเนือง มาอยู่เฮือในกินคอยอยากเชิญเอาขวัญงามงามมาเทียมกู ทางขวัญเจ้าผู้เป็นผัวว่ามายืน ให้เจ้ามาเชยชมก่อนควันกูแก้วมาหอดแล้วทัดดอกพุ่มผู้ การกุมปูนั่นแม่นดอกมันเข้าทัดดอกเขาควรตากีสางามจังไร
ก่อนลายแล้วเรามาแต่ไกลเรามาจากประเทศไทยคุณจ้ะ
เรื่องเข้าไม่วันนี้ขวัญเจ้าสีของเจ้าก็ให้มาอยู่เจ้าในที่ขวัญ
อ่าวันนี้พี่น้อง ตัดผ้ามาทางนี้เนาะ กำลังกินตำมะฮุ่งอย่างอร่อยอร่อย <laughs> สบายดีเด้อวัชขุดสุคน สบายดี <laughs> เออ กำลังกินตำมะฮุ่งอย่างอร่อยอร่อย ฮะ บ่บ่เพชรบ่ไผเฮ็ดแท้เพชรแท้ อืม จะว่าสาวเมยไปจักบ่ สาวเมยบ่ฮู้เรื่องได้บ่ โดย มีแต่คนงามๆพี่น้องเลย มีแต่คนโสดว่าอยู่ในนี่นะ ฮะ มีแต่คนโสดว่านางในกันนี่ฮะ โสดหมดเลย เออโสดโสดข้าวเนาะโสดเวลามีงานเนาะ แม่น โสดเวลามีงานพี่น้องเลย นี่ได้โสดนี่นะ น้องบุญมี <laughs> เลยเมื่อคืนนี่ก็ไปซอยอันการเฮ็ดกินอยู่ทางเฮือนสามมุกลาพี่น้องเลยมื้อนี้น้องเพิ่นมาพี่อีกแล้วเนาะ อืม เพิ่นลงมาก่อนสไลด์พี่น้องเลย อืมกำลังกินตำมะฮุงอยู่พี่น้องเลย โอ้เจ้าภาพเฮานี่งามขนาดเนาะ เจ้าภาพแต่งตัวงามเป็นพิเศษได้พี่น้องเลย เนาะ โดย <laughs> จะว่าอยากได้ค่าส้มมาจักเนาะสบายดีเด้อทางเจ้าภาพเด้อโดยเนาะ บ่บ่แม่นตั้งย่องและตั้งงามได้พี่น้องเลย มีคู่เลยเนาะ งามกับมีคู่เลยได้พี่น้องเลย เออเพิ่นสละโสดตะลนแล้วอันนี้นะ อันนี้ทางน้องสาวเนาะ
น้องสาวอันแต่งงานน่ะ
อืมน้องสาวหล่าบ่
แม่น้องสาวล่ะสุดท้ายเลยแหละ
อ๋อ น้องสาวหล่าเพิ่นอายุจักปีก็
เศร้าห้า
สาวห้าบ่อ๋อเพิ่นเพิ่นอยู่กันได้จักปีแล้วนี่
ก็ละประมาณ สามหาบอกมาประมาณสองปีเนี่ยเอากัน
ประมาณสองปีเนาะหาก็มาแต่งงานนี้ โอ้คือว่าแต่เพื่อหาเงินหาคำได้เนาะมาจัดงานแต่ง อืมทั้งทั้งฝ่ายผู้ชายเป็นคนบ้านใดก็
น้ำใจ
บ้านสนามไซบ่ โอ้ทางฝ่ายชายอยู่ทางบ้านสนามไซพี่น้องเอ้ยมามี อ่าภรรยาอยู่บ้านโคกใหญ่เนาะ โอ้อันนี้ อันนี้คือสิมาแต่ทางฝ่ายชายที่เดีเนาะ โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอืมเมื่อคืนนี่งานแน่เนาะคืนนี่เนาะเออม่วนนะคืนนี่เนาะ <laughs> โดยอ่ะ
ที่แล้วจะไม่ได้นอน
บ่โอ้ระวังล่มเด้อบ่ได้นอน <laughs> โดย
เอาเครื่องมาก่อนเด้อ
โดยโดยจ้าสบายดีโดยตัดภาพมาที่นี่เพิ่นกระสูตรแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ผูกข้อไม้ข้อมือบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บัดนี้ก่อนอ่าผูกแขนก็จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวปิ้นหน้าไปทางทิศเหนือเด้อเออเพราะว่าปิ้นปิ้นหน้าไปทางพุ่นละเพราะว่าจะให้ผูกแขนสบายนะเออเจ้าหญิงก็ให้ปิ้นปิ้นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวปิ้นไปทางพุ่นเด้อทางพุ่นไปทางพุ่นละเออเออให้ให้เจ้าบ่าวอยู่ทางใต้เด้อเจ้าสาวเจ้าสาวอยู่ทางใต้เจ้าบ่าวขึ้นมาพี่เออเออเออ
ทั้งเจ้าบ่าวทั้งโตบ่ถูกพี่น้องเอ้ยคือตื่นเต้นว่าซั่นเพิ่นก็คบหาดูใจกันแล้วก็อยู่มานำกันก็สองปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเนาะเพิ่นก็ถือว่าอยู่ร่วมกันได้โดนเนาะเพิ่นก็ตลอดปีตลอดไปแหละพี่น้องเอ้ยทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นเนาะลูกเต็มบ้านลานเต็มเมืองพี่น้องเอ้ยบัดนี้ต่อไปอนาคตข้างหน้าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ผูกข้อไม้ข้อมือพี่น้องเลยเนาะโดยเพิ่นก็ป้อนไข่อยู่บ่ฮะเพิ่นป้อนไข่อยู่บ่เมื่อกี้นี่เห็นอยู่บ่ทางอันเจ้าภาพเพิ่นเห็นอยู่บ่ตอนป้อนไข่ได้ป้อนบ่ค่อยว่าคือบ่ได้ป้อนเนาะยังบ่เพิ่นป้อนเพิ่นสิป้อนตอนเวลาเฮาผูกแขนแล้วบ่หรือว่าจังใดฮะลืมแล้วเจ้ากะโอ้หรือว่าทั้งอันเตียงเพิ่นเอิ้นผู้อันโจพักผ่อนน่ะเอิ้นล่ามเนาะเพิ่นอาจจะเอิ้นล่ามเนาะที่ว่าป้อนไข่เนาะเพิ่นลืมพี่น้องลืมป้อนไข่เจ้าบ่าวเจ้าสาวบ่หรือว่าจังใดเนาะเพราะว่างานมันมีต่อเนื่องเนี่ยอาจจะง่วงนอน <laughs> โดยเออแม่นจะว่าเข้าไปอันว่าแปลงบ่อนนอนเจ้าบ่าวเจ้าสาวลักลับแล้วบ่จักเนาะ <laughs> โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นงานแต่งอีกมื้อหนึงว่าซั่นพี่น้องเนาะเดือนสี่ออกใหม่สิบเอ็ดอ่าเดือนสี่สิบเดือนสี่ออกออกใหม่สิบเอ็ดบ่หรือว่าออกใหม่เนาะเออออกใหม่สิบเอ็ดค่ำเนาะเดือนสี่ออกใหม่สิบเอ็ดค่ำเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยทางหมอสูตรเฮากำลังสิแกะไข่
เออ
เออ <laughs> ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
พอจะว่าเช้าเช้า เออพี่น้อง
เออ
ก็อย่างที่
บ่อันเวลาแต่งงานเนี่ยเป็นหยังคือป้อนไข่กันพอ
โอ้อันนี้ตามตามท่านเพิ่นว่าว่าเออแต่ว่าตามเพิ่นเพิ่นกำเนิดมาว่าเพราะคันแต่ว่าป้อนไข่นี่เพิ่นว่าในในสูตรตำรามันน่ะแขนขวาป้อนไข่อ้ายแขนซ้ายป้อนไข่นางอันนี้มันมันมาถือมาจากโบราณเฮา
อ๋อ โอ้ตามตำรา โดย
เออคันว่าสิแต่งงแต่งงานป้อนไข่ลูกกับหลานเฮาต้องป้อนไข่
โอ
แต่ว่ากล้วยก็ได้อยู่แต่แนวอื่นก็ได้แต่ว่าปกติมันไข่เด้
้ กล้วยก็ได้ โดย
เออ
มาแล้วก็เฮาต้องก็ถือมาตะกี้พุทธเนาะ
ถือมาแต่ก่อน
โดย
เออเออ
ก็เลยเอามาเลยเนาะ
ถือมาเลยเท่าปัจจุบันนี้
อื มอืมอืมอืมโดยโดยท่านบ่พี่น้อยเนาะเพิ่นว่าไปตามตำราเพิ่นน่ะเนาะตำราที่เพิ่นเขียนไว้เนาะ
ก็คือก่อนที่อันตัดไข่เดี๋ยวบ่ต้องต้องบีนะแต่ว่าเอาผ่ายผ้าครึ่ง
อืม อ๋อวินี่บ่ได้บ่
บ่วิบ่วิต้องเฮาผ่า
อ๋อต้องมี
เฮาปอกปอกจังซี่แล้วก็จะได้เอาผ่ายขาวนี่เฮาก็จะได้ผ่าครึ่ง
อืมโดย
เออให้มันเสมอกันเนาะ
อ๋อเขาว่าวินี่มัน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 วิมันแบ่งได้เนาะ
เออมันบีมันเบงมันเนี่ยนี่นะ
อ๋อเฮาต้องให้มันเสมอต้นเสมอปลายแม่นบ่
เสมอต้นเสมอไป
โอ้โดยจังสั้นเนาะพี่น้องเอ้ยเขาว่าวิแวงนี่ไข่มันต้องวิกต้องหยังเนาะ
เออ
เออโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเอาพี่น้องเอ้ยตามที่ว่าหมอเพิ่นว่ามาเนาะเพิ่นก็ผูกแขนแล้วแล้วเพิ่นก็สิเตรียมป้อนไข่บัดนี้เด้ทางโตหมอเพิ่นเฮ็ดทางซี่ได้บ่เออโอ้อ๋อผ่าเฟืองเลยมีเข่านำบ่
นี่
อ๋อต้องใส่เข่านำ
ใส่เผานะ
อืมโดยโดยพี่น้องเลย
ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเอออ่าหมอชื่ออยู่ทางไหนแม่นวะนี่
ตอนนี้เพิ่นก็สิได้เวลาป้อนไข่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมือขวาป้อนไข่นางมือซ้ายป้อนไข่อ้ายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่ไม่ชื่อว่านี่
ทั้งหมอซื้อกับล้างมืออยู่บ่เนาะ
ว่าเดี๋ยวทางหลังทางหลังเอาทางหลังมันมันโค้งเลยทางหลังมันโค้ง
<laughs> เลย
เออ พี่น้องมันโค้งเอาเอาทางหลังได้เด้อไม่ได้ป้อนทางหน้าเอา เอาเลย เออ อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำไปเด้อ เออ เอออันกินน้ำแบบนี้ กาชิบได้ให้สุกเด้อ ให้ให้เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวจักสามนาที เออบ่ให้เอาไว้เด้อบ่บ่ไว้บ่เกินนอด สามนาทีเด้อก็ได้เด้อเอาเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวเด้อสามนาที เออเจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวห้านาที เออ
เจ้าบ่าวใจฮ้อนใจเย็นนะใจเย็นนะ
กินข้าวแท้เรากินข้าวแท้
กินซ่าแท้เจ้าสาวดีว่ะใจเย็นใจเย็น
อันหนึ่งสอง อ่ะสามหอมหอมหอม เออเอาดิเจ้าเจ้าสาวมาดิเอาเจ้าสาวเจ้าสาว โอ้ย
ใส่
บ่หานาทีเนาะ โอ้ยแห้งแห้งแห้งหน่อย
เนาะโอ้ยเจ้าบ่าวนี่อยากชื่อหน่อยหน่อยนึง แม่นอยากชื่อหน่อยนึงแบบอยากอยากไล่สามนาทีนะ เฮ้ยคือว่าไวแท้ประสาทนะเออ โดยเอาพี่น้องเลยถือว่าเสร็จ วิธีบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะมีแต่ล่อให้ทั้งลามเพิ่นโจมพักผ่อนเข้าไป แล้วก็จูงแขนเจ้า สาวกับเจ้าบ่าวเข้าห้องหอบัดนี้พี่น้องเลยเนาะยังอีกวิธีหนึ่ง ตอนนี้ก็ไล่เวลา สาดน้ำมุนต์เนาะหรือว่าน้ำอบน้ำหอมพี่น้องเลย
เป็นนิทานต่อไปไม่นาน มาเจอความหอม มาต่อที่ว่าของโลก ตักเทวะเวลานำเหล่าวัน ว่าน้ำอ้อยน้ำ ว่าน้ำตาลลงเทเราก็มี การการบอกการ การ
เพิ่นให้กินบ่นะ แม่นบ่อ๋อต้องให้กินบ่โอ้อ๋อแสดงว่าทั้งหมอสู่จากม่อมจากม่อมเหล่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจักกันดิบ่
บ่อันแนวอันแนวว่าในนั้นได้นำพาย
บ่
เออเอาขันดอกหักมาถือถือสกอนเดอร์
โอ้ แนวมันเนาะ
เออเอาเอาให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวถือถือขันดอกหักก็ที่บอกเจ้าขอหนึ่งเออพากันจับ เออเออเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับเลยกะเออพาพาจับเจ้าก่อน เออเอา เอาเออเอาพากันจับทั้งสองเด้อ เอาเอาดมหัวดมเจ้าหน่อย เออก็จะบอกที่เจ้าจะขอหนึ่งให้ที่เจ้าเธอจำมาไว้เด้อ เออเอาก้มหัวลงตัวน้อยเอาต่อไปกะหมอพรจะบอกจะขอหนึ่ง อันว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า อย่าได้เถียงด่าปล่อยความสุ่มจุ่มบดเศร้า ให้ค่อยปากค่อยเว้าเศร้าคำทำเพียน ผ้ากันเป็นเลื่อนซ่านอยู่สบายหายหอน เอากันแล้วให้กันผ้ากันสั่งทางหน้ากาวานอาทางหน้าคนคนจะเป็นคนเกียจการเห็นไปมอมือ เมียนั่นอย่าได้ดื้อว่าบ่มวนกวนผัว เมียนั้นพ่อปันจัวให้ผัวพ่อปันพายฟังเพี้ยนผัวแก้วเอากันแล้วให้ไปผ้ากันสั่งทางหน้ากาวานเห็ดลงไปอย่าได้ขันแห้งหน่อยให้เชยกันเด้อท่าเด้อนั่งเด้อ ขั้นว่าเจ้ามุดน้ำอย่าได้เห็ดก้นผู้ จกวูอย่าได้เห็ดแขนสั่นผัวเมียกันอย่าได้ปล่อยได้ดาให้ตำหัวกระหางอย่าหาตะหันผูกกระหายาฝูงขั้นผู้ใหญ่ให้มือเจ้าเอิ้นว่าลูกเด้อเท่าเด้อนางเด้อ
หลังจากที่ว่านั่นได้ก็สิได้มอบ หลงฮักให้ทั้งอัน ปู่กับย่าบัดนี้พี่น้องเลย เพิ่นก็มอบให้ทั้งพ่อก่อนเนาะพ่อฝ่ายซ้าย หรือว่าปู่ฝ่ายปู่ปู่พี่น้องเลยทั้งแม่ยิงเอิ้นปู่เนาะ โดย ตามฮีตตามคองพี่น้องเลยเนาะ หลังจากที่มอบรองฮักแล้วก็เพิ่นก็สิได้โจมพักผ่อนเขาเพื่อนหอว่าซะ เด้อันนี้กับทั้งหลังเด้จะอายไว้หันเบิด <laughs> เพิ่นก็ยายเบิดเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อ้าวบัดนี้พี่น้องก็ถือว่าเลือกขั้นตอนสุดท้ายบัดนี้เนาะ สาธุอ่าเนาะเพิ่นก็จะได้ โจมพระคอนเข้าแล้วก็ตามด้วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าห้องหอบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะโดยบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหลายนาทีพอสมควรเฮาก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปพ้อกันในคลิปหน้าเด้อบัดนี้พี่น้อง มีแต่ว่าเดือนนี้ออกมามีแต่ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็มีแต่งานแต่งพี่น้องเลยเนาะผู้ที่สมหวังเนาะหรือว่าเพิ่นสละโสดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอออาจังได๋สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีบัดสุขสุขคนเด้อไปแล้ว